สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาดูวิธีการปิดสถานะออนไลน์ใน Messenger แล้วก็ Facebook นะคะ เรานะคะอยากจะปิดไม่ให้ใครรู้ว่าเรากำลังออนไลน์อยู่นะคะกำลังใช้งานอยู่เนี่ย เราจะต้องปิดทั้ง 2 ตัวนะคะ ก็คือ Messenger นะคะและ Facebook เราไปดูกันที่วิธีการปิดสถานะบน Messenger กันก่อนนะคะ ก็เข้า Messenger นะคะ แล้วด้านบนนะคะจะมีคำว่าแชทนะคะ ให้เลือกนะคะตรงโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ กลมๆเนาะ ในหน้าเดียวกันนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมาเจอคำว่าสถานะการใช้งานนะคะ ให้กดคำว่าสถานะการใช้งานค่ะ ก็จะมีหน้าสถานะกำลังใช้งานนะคะ โชว์ขึ้นมาเนาะ ตอนนี้กำลังออนอยู่นะคะ ยังไม่ได้ปิดการออนไลน์เนาะ เราจะมาปิดกันด้วยการ คลิกตรงปุ่มตัวนี้นะคะ ถ้าคลิกกลับมาเนาะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะโชว์นะคะ เขาจะบอกว่าถ้าเราปิดการออนไลน์เนี่ย เราจะไม่สามารถเห็นเพื่อนหรือผู้ติดต่อของเรากำลังใช้งานนะคะ แล้วเขาก็จะไม่เห็นเราด้วยนะ ก็กดนะคะคำว่าปิดนะคะ ก็คือเป็นการยืนยันว่าเราจะปิดการใช้งานนะคะ สังเกตเมื่อกี้มันเป็นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ถ้าเราปิดมันก็จะเป็นสีเทาเนาะ อันนี้เราปิดใน Messenger นะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปปิดนะคะใน ตัว Facebook นะคะ ต่อมาเราจะมาปิดการใช้งานในตัว Facebook นะคะ ก็ให้กดเข้าแอป Facebook นะคะ เสร็จแล้วก็กด 3 ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะ มาด้านล่างเนาะ จะมาเจอคำว่าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ กดค่ะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าตั้งค่าอีกรอบค่ะ ทีนี้นะคะก็ให้เลื่อนขึ้นนะคะ ไปหาคำว่าสถานะกำลังใช้งานค่ะ ตัวนี้นะ มาเจอคำนี้นะคะ ให้กดค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่านะคะกำลังใช้งานอยู่นะคะ ไม่ได้ปิดเนาะ การจะปิดเนี่ย ก็ต้องเลื่อนปุ่มนี้ให้มันเป็นสีเทานะคะ ก็กดเลยค่ะ นี่นะคะพอ เขาบอกว่าจะไม่เห็นเพื่อนและผู้ที่ติดต่อของคุณกำลังใช้งานหรือเพิ่งใช้งานเมื่อเร็วๆนี้นะคะ และเขาก็จะไม่เห็นเราด้วยนะคะ ถ้าเราปิดสถานะก็กดนะคะ ปิดค่ะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดสถานะการใช้งานทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ จะไม่มีคนเห็นว่าเราออนไลน์ใน Facebook และ Messenger แล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการนะคะง่ายๆเนาะลองไปทำกันดูได้ผลยังไง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ